ฮุกสำหรับวิดีโอ คุณเคยคิดไหมว่าความลับที่ถูกฝังไว้ใต้ป่าช้า จะเปลี่ยนชีวิตเด็กชายคนหนึ่งไปตลอดกาล เมื่อต้องเด็กชายยากจนผู้หาของเก่าขายตามป่าช้าได้พบกับหลุมศพปริแตก เขาค้นพบบันไดลับที่นำไปสู่ห้องลับใต้ดิน และเจอแหวนเพชรที่เปลี่ยนชีวิตเขาไปตลอดกาล แต่สิ่งที่เขาพบไม่ใช่แค่สมบัติ แต่เป็นความจริงที่ช็อกโลก เขาต้องเลือกระหว่างความมั่งคั่ง กับความสุขที่แท้จริง และความลับที่ถูกซ่อนไว้ อาจทำลายเขาทั้งเป็น ติดตามเรื่องราวสุดช็อกที่จะทำให้คุณลุ้นไปทุกวินาที และพบกับคำตอบว่า ต้องจะเลือกทางไหน และความลับข้างหลุมศพนี้ จะจบลงอย่างไร กดดูตอนจบที่คุณคาดไม่ถึง ฮุกนี้จะดึงดูดผู้ชมด้วย ความลึกลับของป่าช้าและห้องลับ การตัดสินใจชี้เป็นชี้ตายของตัวละคร ความตื่นเต้นและความลุ้นระทึก คำถามที่ทำให้ผู้ชมอยากรู้คำตอบจนต้องดูจนจบ แสงจันทร์สาดส่องลงมาบนป่าช้าที่เงียบสงบ ลมเย็นพัดผ่านต้นไม้ใหญ่ที่แผ่กิ่งก้านคล้ายมือยักษ์ เด็กชายน้อยนามว่าต้องเดินอย่างระมัดระวัง เท้าของเขาสัมผัสกับพื้นดินที่เย็นเฉียบ เขามาที่นี่เพื่อหาของเก่าขาย เพราะครอบครัวของเขายากจนเกินไป ต้องหยุดอยู่หน้าหลุมศพเก่าๆหลุมหนึ่ง หลุมนั้นดูแปลกตา มีแผ่นหินแตกเป็นรอยปริ และมีกลิ่นเหม็นอับโชยออกมา เขาเอามือดันแผ่นหินเบาๆ แผ่นหินค่อยๆขยับ แล้วก็หลุดออกจากกัน ต้องเอียงตัวมองลงไปข้างล่าง และสิ่งที่เขาเห็นทำให้เขาตกใจ ไม่ใช่โครงกระดูกหรือของมีค่า แต่เป็นบันไดที่ทอดลงไปในความมืด ต้องลังเล แต่ความอยากรู้อยากเห็นชนะความกลัว เขาค่อยๆก้าวลงไปทีละขั้น อากาศรอบตัวเย็นลงทุกที ผนังทางเดินชื้นแฉะ และมีคราบตะไคร่น้ำเกาะอยู่ เสียงฝีเท้าของเขาโดดเด่นในความเงียบ จนกระทั่งเขามาถึงห้องใหญ่ ห้องนั้นเต็มไปด้วยแสงสีฟ้าพริ้ว และมีกล่องโลหะวางอยู่กลางห้อง ต้องเดินเข้าไปใกล้ และเปิดกล่องนั้น ภายในกล่องมีจดหมายฉบับหนึ่ง และแหวนประดับเพชร เขาเอามือคว้าแหวนขึ้นมา และในทันที มีเสียงหวีดดังขึ้น แสงสีฟ้าจางหายไป และเงาดำปรากฏตัวขึ้น เงานั้นพูดด้วยเสียงแหบพร่า เจ้าได้ปลุกข้าขึ้นแล้ว และตอนนี้ เจ้าต้องจ่ายค่าประทาน ต้องรู้สึกขาสั่น เขาพยายามถอยหลัง แต่เงาดำเคลื่อนที่เร็วกว่า มือเย็นยะเยือกของมันจับที่คอของเขา และในวินาทีนั้นเอง โต้งได้ยินเสียงกรีดร้อง เสียงนั้นมาจากเขาเอง และเขารู้ว่า นี่อาจจะเป็นจุดจบของเขา แต่แล้ว มีเสียงประหลาดดังขึ้น เสียงเหมือนกับระฆัง เงาดำคลายมือออก และแสงสว่างจ้าปรากฏขึ้น โต้งมองไปรอบๆ และเห็นชายชราคนหนึ่ง ชายชราสวมชุดสูทราคาแพง และมีสายตาแหลมคม เขาพูดด้วยน้ำเสียงหนักแน่น อย่ากลัว ข้าคือเจ้าของแท้ของแหวนนี้ และข้ามาที่นี่เพื่อบอกความจริงแก่เจ้า โต้งยังไม่ทันได้ถาม ชายชราพูดต่อ แหวนนี้คือกุญแจสู่ทรัพย์สมบัติ ที่ซ่อนอยู่ใต้ป่าช้านี้ และเจ้า คือผู้สืบทอดคนสุดท้าย โต้งรู้สึกมึนงง เขามองไปที่แหวนในมือ และกลับขึ้นไปบนพื้นดิน พร้อมกับชายชราผู้นั้น เมื่อถึงข้างบน ชายชราเปิดเผยว่า เขาคือเศรษฐีพันล้าน ที่หายสาบสูญไปเมื่อ10 ปีก่อน และทรัพย์สมบัติที่เขาพูดถึง คือบริษัทขนาดใหญ่ ที่โต้งจะได้เป็นเจ้าของ แต่ก่อนที่โต้งจะได้ถามอะไรเพิ่ม ชายชราหันไปมองหลุมศพ และพูดด้วยน้ำเสียงเศร้า ข้าต้องกลับไปแล้ว เพราะข้าไม่ได้มีชีวิตอยู่แล้ว เจ้าเป็นคนเดียวที่เห็นข้าได้ เพราะเจ้าเป็นผู้สืบทอด แล้วชายชราค่อยๆจางหายไป เหลือเพียงโต้งที่ยืนอยู่ กับแหวนในมือ และความจริงที่ทำให้เขาช็อก เขารู้ว่า ชีวิตของเขากำลังจะเปลี่ยนไปตลอดกาล แต่เขายังไม่รู้ว่า ความลับข้างหลุมศพนี้ จะนำพาเขาไปสู่จุดจบ หรือจุดเริ่มต้นใหม่ โต้งยืนนิ่งอยู่บนป่าช้า ลมเย็นยังคงพัดผ่านตัวเขา แต่ความรู้สึกภายในกลับร้อนรุ่ม เขามองลงไปที่แหวนเพชรในมือ แสงจันทร์สะท้อนกับเพชรเป็นประกายวูบวาบ ราวกับกำลังบอกใบ้ถึงบางสิ่ง เขาค่อยๆก้าวออกจากป่าช้า แต่ความรู้สึกที่ถูกจับตามองยังคงอยู่ เหมือนมีสายตาใครบางคนจ้องมาที่เขาตลอดเวลา เมื่อกลับถึงบ้าน โต้งพบว่าครอบครัวของเขากำลังวุ่นวาย มีชายแปลกหน้าหลายคนยืนอยู่หน้าบ้าน พวกเขาสวมชุดดำ และมีท่าทางเคร่งขรึม หนึ่งในนั้นเดินเข้ามาหาโต้ง และพูดด้วยน้ำเสียงหนักแน่น คุณโต้งใช่ไหม เรามาจากบริษัทแห่งหนึ่ง และมีเรื่องสำคัญต้องคุยกับคุณ ต้องรู้สึกใจเต้นแรง เขาพาเหล่านายหน้าขอเข้าไปในบ้าน และนั่งลงฟังสิ่งที่พวกเขาจะบอก ชายคนนั้นเปิดเอกสาร และพูดด้วยน้ำเสียงจริงจัง คุณเป็นทายาทคนสุดท้ายของตระกูลเรืองโรจน์ และตอนนี้ คุณคือเจ้าของบริษัทเรืองโรจน์กรุ๊ป ซึ่งมีมูลค่าหลายพันล้าน ต้องรู้สึกเหมือนโลกกำลังหมุน เขามองไปที่พ่อแม่ ที่กำลังยืนงงอยู่ตรงนั้น และรู้ว่า ชีวิตของเขากำลังจะเปลี่ยนไป แต่แล้ว เขาก็ได้ยินเสียงหัวเราะ เสียงนั้นมาจากชายคนหนึ่งที่ยืนอยู่ตรงมุมห้อง ชายคนนั้นเดินออกมา และพูดด้วยน้ำเสียงเย็นชา เรื่องทั้งหมดนี้ เป็นเพียงเกมของเราเท่านั้น คุณไม่ได้เป็นทายาทจริงๆ แต่คุณคือเหยื่อคนต่อไป ต้องรู้สึกเหมือนถูกตบหน้า เขามองไปที่ชายคนนั้น และเห็นรอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความชั่วร้าย ชายคนนั้นเดินเข้ามาใกล้ และพูดต่อ คุณคิดว่าทำไมคุณถึงเห็นชายชราที่ป่าช้า เพราะเขาคือคนสุดท้ายที่เราหลอก และตอนนี้ ตาคุณก็เป็นของเราแล้ว ต้องรู้สึกตัวเขาชา เขาพยายามจะลุกขึ้น แต่ขาของเขาไม่ตอบสนอง ชายคนนั้นยื่นมือมาที่ตาเขา และในวินาทีนั้น ต้องได้ยินเสียงกรีดร้องอีกครั้ง แต่คราวนี้ เสียงนั้นไม่ใช่ของเขา แต่เป็นเสียงของชายชรา ที่ปรากฏตัวขึ้นอีกครั้ง พร้อมกับแสงสว่างจ้า และทุกอย่างก็ดับลง เหลือเพียงความมืด และเสียงกระซิบที่ดังขึ้นในหัวของโต้ง อย่าไว้ใจใคร ความลับข้างหลุมศพ ยังไม่จบเพียงเท่านี้ ต้องตื่นขึ้นมาอย่างฉับพลัน เขานั่งตัวตรงบนเตียง เหงื่อแตกทั่วตัว และหัวใจเต้นแรงราวกับจะระเบิดออกมาจากอก แสงแดดส่องผ่านหน้าต่าง ทำให้เขารู้ว่าเหตุการณ์ทั้งหมดเมื่อคืน อาจเป็นเพียงฝันร้าย แต่แล้ว เขาก็มองลงไปที่มือขวา แหวนเพชรยังคงอยู่ที่นั่น ประกายแสงสะท้อนเข้าตาเขา ราวกับย้ำเตือนว่าทุกอย่างเกิดขึ้นจริง ต้องลุกจากเตียง และเดินไปที่โต๊ะทำงาน เขาพบจดหมายฉบับหนึ่งวางอยู่ จดหมายนั้นมีตราประทับสีแดง และมีข้อความเขียนไว้อย่างสั้นๆ อย่าคิดว่าเรื่องนี้จบแล้ว เรารู้ว่าคุณมีแหวน และเราจะกลับมา เตรียมตัวไว้ให้ดี ต้องรู้สึกขนลุก เขามองไปรอบๆห้อง และรู้สึกได้ถึงสายตาของใครบางคน ที่กำลังจ้องมองเขาอยู่ เขาเดินไปที่หน้าต่าง และมองออกไปข้างนอก แต่สิ่งที่เขาเห็นทำให้เขาต้องถอยหลัง ชายชุดดำหลายคนกำลังยืนอยู่ตรงนั้น และมองขึ้นมาที่เขา ด้วยสายตาที่เย็นชา ต้องรีบปิดหน้าต่าง และพยายามหายใจลึกๆ เขารู้ว่า เขาต้องทำอะไรสักอย่าง แต่ก่อนที่เขาจะตัดสินใจได้ เสียงโทรศัพท์ดังขึ้น เขารีบคว้าโทรศัพท์ และได้ยินเสียงกระซิบ อย่าหันไปมอง เขาอยู่ข้างหลังคุณ ต้องรู้สึกตัวแข็งทื่อ เขาค่อยๆหันไป และเห็นเงาดำที่ค่อยๆปรากฏตัวขึ้นจากมุมห้อง เงานั้นเคลื่อนที่เข้ามาใกล้ และพูดด้วยเสียงที่เขาคุ้นเคย คุณไม่สามารถหนีไปได้ เพราะคุณคือส่วนหนึ่งของเกมนี้ และเกมนี้ยังไม่จบ ต้องรู้สึกตัวเขาชา เขาพยายามจะขยับ แต่ร่างกายไม่ตอบสนอง เงาดำนั้นยื่นมือมาที่เขา และในวินาทีนั้น แสงสว่างจ้าปรากฏขึ้นอีกครั้ง แต่คราวนี้ แสงนั้นมาจากแหวนเพชรที่กำลังเปล่งประกายอย่างแรง และเสียงของชายชราดังขึ้นในหัวของเขา ใช้แหวนนี้ และเปิดประตูสู่ความจริง แต่จงจำไว้ บางความจริง อาจทำลายคุณ ต้องรู้สึกตัวเขากลับมาขยับได้ เขามองไปที่เงาดำที่กำลังค่อยๆจางหายไป และรู้ว่า เขาต้องค้นหาความจริง ไม่ว่ามันจะนำเขาไปสู่ที่ใด เขาค่อยๆเอาแหวนเพชรขึ้นมา และสวมมันเข้าไปที่นิ้ว ในทันที ภาพต่างๆก็ผุดขึ้นมาในหัวของเขา ภาพของชายชรา ภาพของป่าช้า และภาพของความลับ ที่ถูกซ่อนไว้มานาน ต้องรู้ว่า การเดินทางของเขาเพิ่งจะเริ่มต้น และเขาต้องเตรียมตัว เพื่อเผชิญกับความจริง ที่อาจเปลี่ยนชีวิตเขาไปตลอดกาลต้องเดินออกจากบ้านด้วยความมุ่งมั่น เขารู้ว่าเขาต้องกลับไปที่ป่าช้า เพื่อหาคำตอบที่ซ่อนอยู่ อากาศรอบตัวเย็นยะเยือก แม้จะเป็นช่วงกลางวัน แสงแดดสาดส่องลงมา แต่กลับให้ความรู้สึกไร้ความอบอุ่น เมื่อเขามาถึงป่าช้า ทุกอย่างดูเงียบเหงา เหมือนไม่มีสิ่งมีชีวิตอยู่ที่นี่ เขาค่อยๆเดินไปยังหลุมศพเก่า ที่เขาพบเมื่อคืน แต่คราวนี้ หลุมศพนั้นเปิดกว้าง และมีแสงสีฟ้าพริ้วออกมา โต้งก้าวลงไปอย่างระมัดระวัง และพบว่าทางเดินที่เขาคุ้นเคย ได้เปลี่ยนไป ผนังทางเดินเต็มไปด้วยสัญลักษณ์ประหลาด ที่เปล่งแสงเรืองรอง และมีเสียงกระซิบดังขึ้นรอบตัวเขา เสียงนั้นพูดเป็นภาษาที่เขาไม่เข้าใจ แต่รู้สึกได้ถึงความเร่งด่วน เขาค่อยๆเดินไปตามทาง จนมาถึงห้องใหญ่ ที่เต็มไปด้วยแสงสีฟ้า และมีแท่นหินวางอยู่กลางห้อง บนแท่นหินนั้น มีหนังสือเล่มหนึ่ง ที่ดูเก่าแก่มาก โต้งเดินเข้าไปใกล้ และเปิดหนังสือเล่มนั้น ในทันที ภาพต่างๆก็ผุดขึ้นมาในหัวของเขา ภาพของชายชรา ภาพของป่าช้า และภาพของความลับ ที่ถูกซ่อนไว้มานาน เขารู้ว่า เขาต้องค้นหาความจริง ไม่ว่ามันจะนำเขาไปสู่ที่ใด เขาค่อยๆเอาแหวนเพชรขึ้นมา และสวมมันเข้าไปที่นิ้ว ในทันที ภาพต่างๆก็ผุดขึ้นมาในหัวของเขา ภาพของชายชรา ภาพของป่าช้า และภาพของความลับ ที่ถูกซ่อนไว้มานาน ต้องรู้ว่าการเดินทางของเขาเพิ่งจะเริ่มต้น และเขาต้องเตรียมตัว เพื่อเผชิญกับความจริง ที่อาจเปลี่ยนชีวิตเขาไปตลอดกาลต้องค่อยๆพลิกหน้าหนังสือ แต่ละหน้าปรากฏภาพและตัวอักษรที่เขาพยายามทำความเข้าใจ จนกระทั่งเขามาถึงหน้าสุดท้าย ที่ซึ่งมีแผนที่โบราณถูกวาดไว้ แผนที่นั้นชี้ไปยังจุดหนึ่งในป่าช้า ที่เขาไม่เคยสังเกตมาก่อน เขารีบเก็บหนังสือไว้ในกระเป๋า และเดินตามแผนที่ไป ระหว่างทาง อากาศรอบตัวเริ่มหนาวเย็นขึ้น และเสียงลมพัดผ่านต้นไม้ เหมือนเสียงกระซิบที่เตือนถึงอันตราย เมื่อเขามาถึงจุดหมาย เขาพบหลุมศพอีกหลุมหนึ่ง ที่ดูเก่าแก่มาก และมีแผ่นหินขนาดใหญ่ปิดอยู่ ต้องใช้แรงดันแผ่นหิน และมันก็ค่อยๆขยับ จนเปิดออก เบื้องล่างคือบันไดที่ทอดลงไปในความมืด เขาก้าวลงไปทีละขั้น และพบห้องลับที่เต็มไปด้วยสมบัติ ทองคำเพชรพลอย และสิ่งของมีค่าอีกมากมาย แต่สิ่งที่ดึงดูดสายตาของเขามากที่สุด คือกระจกโบราณบานหนึ่ง ที่ตั้งอยู่กลางห้อง กระจกนั้นเปล่งแสงเรืองรอง และสะท้อนภาพของเขา แต่ไม่ใช่ภาพปัจจุบัน ภาพของเขาในอนาคต เขาเห็นตัวเองยืนอยู่บนตึกสูง ในชุดสูทราคาแพง แต่สายตาของเขาดูว่างเปล่า และรอบตัวเขาคือเงาดำที่ค่อยๆล้อมกรอบเขาไว้ ต้องรู้สึกตัวสั่น เขาพยายามจะก้าวออกจากกระจก แต่ภาพในกระจกก็เปลี่ยนไป เขาเห็นชายชรา ที่ยืนอยู่ข้างหลังเขา และพูดด้วยน้ำเสียงเศร้า นี่คือชะตากรรมของคุณ ถ้าคุณเลือกที่จะเดินตามเส้นทางนี้ แต่ยังมีทางเลือกอื่น ภาพในกระจกเปลี่ยนอีกครั้ง เขาเห็นตัวเองเป็นครูสอนเด็กยากจน ในหมู่บ้านเล็กๆ ชีวิตดูเรียบง่าย แต่รอยยิ้มบนใบหน้าของเขาดูมีความสุข ต้องรู้สึกสับสน เขามองไปรอบๆห้อง และเห็นเงาดำที่ค่อยๆเคลื่อนที่เข้ามาใกล้ เสียงกระซิบดังขึ้นอีกครั้ง เลือกเถอะ ความมั่งคั่ง หรือความสุข แต่จงจำไว้ว่า คุณไม่สามารถมีทั้งสองอย่าง ต้องรู้สึกตัวเขาชา เขามองไปที่กระจกอีกครั้ง และเห็นภาพของครอบครัว ที่กำลังรอเขาอยู่ เขารู้ว่า เขาต้องตัดสินใจ และตัดสินใจเดี๋ยวนี้ ต้องหลับตา พยายามกลั้นหายใจให้ลึกที่สุด เพื่อให้ใจเย็นลง เขารู้ว่าการตัดสินใจครั้งนี้ จะเปลี่ยนชีวิตเขาไปตลอดกาล เมื่อเขาลืมตาขึ้นอีกครั้ง เขามองไปที่กระจก และเห็นภาพของตัวเอง ที่กำลังยืนอยู่ตรงนั้น แต่คราวนี้ ภาพนั้นยิ้มให้เขา ราวกับกำลังบอกว่า เลือกตามหัวใจของเธอ ต้องค่อยๆเดินออกจากกระจก และมองไปที่สมบัติที่วางอยู่รอบตัว เขารู้ว่า เขาสามารถเลือกที่จะเป็นเศรษฐี และมีชีวิตที่หรูหรา แต่ในใจของเขา กลับรู้สึกว่างเปล่า เขามองไปที่หนังสือเก่า ที่เขานำมาด้วย และพลิกไปยังหน้าสุดท้าย ที่ซึ่งมีข้อความเขียนไว้ว่า ความมั่งคั่งที่แท้จริง ไม่ได้อยู่ที่สมบัติ แต่อยู่ที่ความสุข และความรัก ที่เธอมีให้กับคนรอบข้าง ต้องรู้สึกได้ถึงความอบอุ่น ที่ค่อยๆแผ่ซ่านเข้ามาในหัวใจ เขาตัดสินใจ และเดินออกจากห้องลับ พร้อมกับหนังสือเล่มนั้น และแหวนเพชร ที่เขายังคงสวมไว้ เมื่อเขากลับมาถึงป่าช้า เขาพบว่าทุกอย่างดูปกติ ราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่ในใจของเขา รู้ดีว่าทุกอย่างเปลี่ยนไปแล้ว เขากลับบ้าน และพบว่าครอบครัวของเขากำลังรอเขาอยู่ เขาเดินเข้าไปกอดพ่อแม่ และบอกกับพวกเขาว่า ผมรู้แล้ว ว่าอะไรคือสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิต จากนั้น เขาใช้แหวนเพชร เพื่อขายและนำเงินมาช่วยเหลือครอบครัว และชุมชนที่เขาอาศัยอยู่ เขากลายเป็นครูสอนเด็กยากจน และใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย แต่เต็มไปด้วยความสุข และรอยยิ้ม แม้ว่าเขาจะรู้ว่า ความลับข้างหลุมศพ ยังคงรอการค้นพบ แต่เขาก็รู้ดีว่า บางความลับ ก็ควรถูกทิ้งไว้ในอดีต หลายปีผ่านไป ต้องยังคงใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย ในหมู่บ้านเล็กๆที่เขารัก เขาเป็นครูที่เด็กๆชื่นชอบ และเป็นที่รักของทุกคนในชุมชน แม้ว่าจะมีคนแปลกหน้า ที่มาหาเขาเป็นครั้งคราว และถามถึงแหวนเพชร หรือเรื่องราวของป่าช้า แต่โต้งก็เพียงแต่ยิ้ม และบอกว่า บางเรื่อง ก็ควรถูกทิ้งไว้ในอดีต จนกระทั่งวันหนึ่ง เมื่อเขาเดินผ่านป่าช้า เขาพบหลุมศพเก่า ที่เขาค้นพบเมื่อหลายปีก่อน หลุมศพนั้นถูกปิดสนิท และมีดอกไม้ป่าขึ้นอยู่รอบๆ ราวกับธรรมชาติ ได้คืนทุกอย่างให้กลับสู่ความสงบ ต้องยืนอยู่ตรงนั้น และรู้สึกได้ถึงความอบอุ่น ที่แผ่ซ่านเข้ามาในหัวใจ เขารู้ว่า เขาทำสิ่งที่ถูกต้อง และความลับข้างหลุมศพ ก็จะยังคงถูกเก็บไว้ ในความเงียบสงบ ตลอดไป จบ